Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะ แล้วคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ประจำเดือน ประจำกลางเดือนสิ Bi-weekly ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ให้กับชาวราศีธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม และธาตุไฟเนาะ การอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นการรายชีวิตนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โอ๊ตด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่โอ๊ตจะได้ปล่อยออกมาแล้วคุณจะได้เห็นนะคะ ขอให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า โดยโอ๊ตจะอ่านตั้งแต่คนมีคู่มีประเด็น แล้วก็ work case ที่ 2 ก็คือเฟส2คือคนโสดนะคะ สามารถคลิกที่ description ได้เลยนะคะ จะมี timestamp ทำให้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูดวงกันเลย
มาเริ่มของคนธาตุดินเฟส1ก่อน เฟส1คือคนที่มีประเด็น มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ ขอดูไพ่ Main Energy หน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นยังไงมั่ง 5ถ้วย มีใครบางคนยังอยู่ในช่วงของการที่ทะเลาะ toxic ยัง move on ตัวเองออกจากความรักเก่าๆไม่ได้ ถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว ถูกปล่อยทิ้ง หรืออาจจะอยู่ในการแยกกันอยู่แล้ว คืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเลย คือเขามามาหายหายแบบว่าเหมือนคุณแบบไม่ค่อยได้คุยกัน จนคุณรู้สึกอยากจะพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ The Devil ขึ้นชัดเจนว่าบางอย่างในใจคุณยังอยากจะยื้อเขาไว้อยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ตัวคุณที่อยากจะแบบตัดเขาขาดโดยสมบูรณ์ เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนกันในเรื่องของความรักอะ King of Cup เอ้ King of Pentacle ขึ้นเนี่ย เหมือนมันมีการตัดสินใจที่มีการเคยพูดคุยกันมีคำสัญญาอะไรบางอย่างที่ให้กันไว้แล้วยังไม่สามารถไปด้วยกันได้หรือจะเป็นความเคยชินเก่าๆที่คุณยังไม่สามารถเอาเขาออกจากชีวิตได้ก็เป็นไปได้สำหรับใครบางคนที่อยู่ในสถานะรอใครบางคนอยู่นะ ไพ่ตัว The Emperor ขึ้นชัดเจนว่าอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะที่มีประเด็นกับคุณและชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ที่มักจะมีปัญหากับคุณอยู่ช่วงเวลานี้ ดูๆแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณถูกปล่อยให้อยู่คนเดียวมาก เป็นไพ่พลังงานที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามีการแยกกันอยู่ มีการไม่เข้าใจกัน มีการแบบว่าไม่ค่อยได้สนใจกัน คุณกลายเป็นคนที่แชทหนักขวาอยู่คนเดียว ทำให้ดูรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอยากจะพอรู้สึกอยากจะไปก็เป็นไปได้ในขอดู Main Energy ปัจจุบันหน่อยสิว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อคะ ขอดูหน่อยว่าปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นไงต่อ โอเค เด็กถือถ้วย 5เหรียญ 5ถ้วย The Magician 4ดาบ เอ้ย 4ไม้เท้า และ The Empress โอ้ยยังมองดูว่า Weekly 2 Weekly นี้นะคะ ก็คือช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 28 เนี่ย ยังไม่มีการติดต่อกับเข้ามาชัดเจนของใครบางคนที่คุณรอนะ มันอยู่ในช่วงของการที่ตัวเขาก็สับสน และตัวคุณก็เริ่มตัดสินใจที่จะไปแล้วอะแต่ตัวเขาก็ยังไม่คิดจะทำอะไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรืออาจจะสลับกันว่าตัวคุณอาจจะสับสน และตัวเขาที่อยากจะไปก็เป็นไปได้ ไวเวอร์ซ่าสลับกันได้หมด เพราะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะ ความรักของพวกคุณเนี่ยดูแล้วอะมันยังไม่จบกันหรอก แค่การไปครั้งนี้ การจากไปของตัวคุณหรือตัวเขาครั้งนี้ มันจะมีการวนลูปกลับมาได้เจอกันอีก ระยะเวลาคืออาจจะประมาณ 2-3 เดือน อาจจะได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีก เพราะว่าดูแล้วคนสองคนยังไม่จบกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่ตัว The Lover ยังไม่ให้จบ เพราะว่าคนสองคนนี้จะต้องมีการปรับความเข้าใจกัน และกลับมาคบกันอีก เพราะว่าคนสองคนนี้เขาเกิดมาเป็นคู่กัน เขาเกิดเป็นทวินเฟลมกัน ยังไม่จบกันหรอกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มองดูแล้วอ่ะ มันจะมีการตัดสินใจของตัวคุณว่าคุณจะเอาไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณรอ คุณก็รอต่อไป ถ้าคุณคิดจะไป คุณก็เดินหน้าต่อไป บางทีการเดินหน้าต่อไปอาจจะไปวนลูปเจอเขาในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้โอ๊ตมองดูแล้วว่ามันยังมีเรื่องของอะไรบางอย่างที่จะต้องมีการปรับความเข้าใจ ยังต้องมีการพูดคุยกันอีกเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้จบมันยังไม่จบหรอก มันจะต้องมีการพูดคุยกันอีกเยอะ เพราะตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่อยากจะไป ยังมีอะไรคาราคาซังในใจคุณอยู่ ยังรู้สึกว่ามันคลุมเครือกับความสัมพันธ์อยากจะเคลียร์ แต่เขาเลือกที่จะไม่เคลียร์ เขาเลือกที่จะหนี เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะไม่พูด แต่เร็วๆนี้เราคิดว่ามันจะได้คุยกัน เขามักจะเล่นสงครามประสาท บางทีเขาอาจจะทำเหมือนง้อคุณ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ปิดโซเชียลมีเดียของเขาไป ก็เป็นไปได้ เหมือนกับทำให้รู้ว่า เออ ฉันน่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก ฉันก็ยังรักคุณอยู่ แต่การกระทำมันย้อนแย้งอะแก มันทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ในเรื่องแบบของการที่คลุมเครือ จริงๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ โอ้ขอดูแล้วกันว่าเอาคำบทสรุปของความรักของคนมีคู่เขาจะเป็นยังไงต่อคะ ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปจะเป็นยังไงต่อคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Fool Seven of Swords Ten of Pentacles Queen of Wands Seven of Cups Queen of Pentacles แล้วก็เด็กถือเหรียญ ดูแล้วการกลับเข้ามาการที่สรุปบทสรุปก็คือ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องมีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน แต่ต้องให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา ดูแล้วเหมือนใครบางคนมักจะเล่นสงครามประสาทและคำพูดคำจารุนแรง อาจจะมีการถึงขั้นทะเลาะกันและแยกกันอยู่อีกได้ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีๆ10เหรียญเอามาบอกว่าความมั่นคงในเรื่องของความรักมันจะเริ่มชัดเจน แต่ตัวใครบางคนจะเล่นเกมในการที่อีกคนนึงอ่ะเขาเป็นคนที่ใช้อารมณ์ แต่อีกคนนึงอ่ะเป็นคนที่ใช้เหตุผล ควีนสองคนนี้เลยทะเลาะกันไม่เข้าใจกันบ่อย อีกคนนึงใช้อารมณ์ อีกคนนึงใช้เหตุผล สุดท้ายก็เลยตีกันอีกทีหนึ่ง คำพูดจึงเป็นสิ่งที่ต้องระวัง เพราะว่า7ถ้วยขึ้นมาเตือนว่าคำพูดของคุณต้องระวังในช่วงนี้ The Fool บอกว่าทำอะไรจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและรอบคอบคิดดีๆ ไม่อย่างนั้นมันจะต้องมีการเลิกลากันและจบกันจริงๆ แล้วหรือไม่ก็คือสถานะอาจจะหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงว่ามันโอเวอร์โหลดสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบ เพราะฉะนั้นถ้าได้กลับเข้ามาพูดคุยแล้วจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะที่รัก เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันกลับเข้ามาพูดคุยในรูปแบบของการที่อีกคนหนึ่งอยากจะพูดคุยอยากจะเคลียร์ถึงปัญหา แต่อีกคนหนึ่ง เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง เพราะความรู้สึกน้อยใจรู้สึกหน่อย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เพราะว่าช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสเล็งตัวคุณอยู่ โดยเฉพาะราศีมังกร มักจะขี้น้อยใจ ขี้ระแวง หงุดหงิดง่าย ต้องหาเหตุผลขาดเหตุผลอะไรหลายอย่าง เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ และตั้งสติดีๆ ดึงสตินิดนึงนะคะ ชาวมังกรที่เข้ามาดู เพราะว่าดูๆแล้วช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณหน่อยกับเรื่องของความรักตัวเองพอสมควร เพราะฉะนั้น ถึงบอกให้ใจเย็นๆ ขอดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลกับคุณหน่อย ลิฟบ้า ชาวราศีตุล เจมินี ราศีเมถุน ธาตุเอิร์ธ ธาตุดิน พฤษภ กันย์ และมังกร อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่มีอิทธิพลกับตัวเองช่วงนี้ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card คำแนะนำจากไพ่หน่อยสิ ว่าเขาอยากจะให้อะไรคุณ Passion การดึงดูด การกลับมาพูดคุย จะมีในเร็วๆนี้ คนสองคนจะมีการดึงดูดซึ่งกันและกันกลับเข้ามาพูดคุย ขอให้ Romantic Feeling มีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น ใช้เหตุผลพูดคุยกันและนำพาสิ่งดีๆเข้าหากัน อย่าเล่นสงครามประสาทหรือคำพูดประชดประชันกัน Attention Love เขาบอกว่าบางสิ่งที่เคลียร์พลังงานในสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไป อะไรที่มันพังๆให้จบก็เคลียร์มันออกไป หรือสิ่งที่คุณมัวแต่ไปยึดติดในเรื่องของอดีต มันอาจจะเป็นสิ่งที่ toxic ในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีเคลียร์ทิ้ง แล้วคุยกันในรูปแบบของการที่ ใช้เหตุและผลคุยกัน ความรักความสัมพันธ์มันถึงจะชัดเจนมากขึ้น อ่ะ ขอดู ตัวไพ่ General Card หน่อย เรนโบว์ขึ้น เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนฟ้าหลังฝนน่ะ การกลับเข้ามาพูดคุยของคุณน่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณ ฟ้าหลังฝนจะสวยได้ก็เมื่อต่อเมื่อ เมฆ และไอน้ำแสงรวมกันแล้วกลายเป็นรุ้ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ทำแบบนั้นตัวคุณจะต้องมีการชัดเจน มีการใจเย็น มีค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของการเคลียร์กัน เขาบอกว่าความรักของคุณมันได้สว่างอีกครั้งแล้ว อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดโชคชะตา เพราะฉะนั้นความรักของคุณจะต้องใจเย็นเหมือนสายน้ำเวลาพูดคุยกัน แล้วทุกอย่างมันจะจบได้ดี ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อสำหรับคนโสด ขอดูไพ่พลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยสิว่า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ช่วง 12 ช่วงหลังจากเนี้ย 14 วันหลังจากเนี้ยมันจะเป็นไง ขอดูก่อนแล้วกัน ขอดูในอดีตก่อนแล้วกัน ว่าอดีตของคุณมันเป็นยังไงบ้างในเรื่องความรัก Magician ขึ้น มีใครบางคนนะคะ อยู่ในสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนมาก่อนวาเลนไทน์ อาจจะอยู่ในช่วงของการที่ hurt หนักในช่วงวาเลนไทน์ก็เป็นไปได้ เพราะไปรับรู้ข่าวสารและบางอย่างกับคนที่ตัวเองชอบ หรือว่าแฟนเก่าหรือคนที่ตัวเองยังลืมไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ 10 เหรียญนะคะ มีใครบางคน fail มีใครบางคนนอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยู่ๆก็ไปเจอเขาเปิดตัว หรืออยู่ๆไปก็เห็นเขาสถานะเขาขึ้นว่า relationship มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกนอยๆกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ โอ๊ตมองดูแล้วว่าในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาตัวคุณก็เริ่มค่อนข้างที่จะไม่คาดหวังกับเรื่องความรักแล้ว วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะไป hang out กับเพื่อนซะส่วนใหญ่หรืออยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ในเรื่องของการใช้ชีวิต ความรักอาจจะมีบ้าง หรือมีคนเข้ามาคุยบ้างแต่คุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้หายใจเขาขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าสนใจอะไร ignore เขาส่วนใหญ่ก็อยู่กับตัวเองเพราะรักตัวเองซะส่วนใหญ่ สาวราศีพฤษภสาวราศีมังกรบางท่านอาจจะ โฟกัสการใช้ชีวิตในหน้าที่การงานไปแล้วอะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก ชาวราศีกันย์อาจจะดูค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดที่จะมีแฟนในตอนนี้แอบคิดอยู่แต่ว่าก็มีคนเข้ามาก็เลือกที่จะไม่คุยหรือแบบห่วงความโสดไปอะช่วงเนี้ย สองดาบขึ้นนะคะ ขอดูซิว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะได้เจออะไรในเรื่องความรักไหม โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์จะมีคนรักเก่าๆ หรือคนคุยเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาอาจจะมาส่องคุณหรืออาจจะมากดไลค์ story อะไรบางอย่าง หรือมาส่อง story ก็เป็นไปได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ชัดเจนในช่วงเวลานี้ เขาค่อนข้างที่จะมาแบบว่ามาส่องไทม์ไลน์ชีวิตเฉยๆว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้แบบกลับเข้ามาพูดคุยในตอนนี้แต่ The World ขึ้นแบบนี้เหมือนคุณจะได้ไปพบเจอใครบางคนที่อายุน้อยกว่า และมีการ commitment มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น จะทำให้คุณ toxic ก็เป็นไปได้ ดูๆแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ถือว่ายังไม่ใช่เวทีที่คุณจะต้องมาเจอความรักที่ดี รอหลังเมษาเป็นต้นไปรอดาวย้ายก่อน มันน่าจะดีมากกว่านี้ ช่วงเวลานี้คืออยากให้อยู่กับตัวเองไปก่อน แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองจะทำในเรื่องของการใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่ไปก่อนนะคะ ชาวราศีธาตุดินที่เป็นคนโสดนะ ขอดู outcome หน่อยค่ะ บทสรุป outcome เป็นยังไงต่อคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Temperance สี่ถ้วย สี่ดาบ Soulmate สาม ถ้วย อัศวินถือถ้วย และ สองไม้เท้า ว่ามองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มันยังไม่ตัวคุณเนี่ย มันยังแบบมีคนเข้ามาชัดเจนกับคุณเยอะนะ แต่ตัวคุณยังไม่เลือกใครในตอนนี้ คุณยังค่อนข้างจะห่วงความโสดเพราะส่วนใหญ่ มีชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบางท่านที่ค่อนข้างที่จะ take action กับคุณพอสมควร อาจจะเป็นคนอายุเท่ากัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ที่เข้ามาอยู่ในช่วงของการที่แอบชอบแอบรักคุณอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ Soulmate ไพ่ The Lover ขึ้นมาเล็งกับตำแหน่งของเพื่อนก็คือตำแหน่ง3ถ้วยมันคือไพ่ของการที่คนไก่ตัวหรือเพื่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำทั้งหลายนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีใครหลาย ๆ คนเข้ามาให้ความสนใจคุณเยอะ แต่ตัวคุณค่อนข้างจะไม่เลือก คุณเหนื่อยกับความรัก คุณอยากอยู่กับตัวเอง คุณอยากจะพักผ่อนในช่วงเวลานี้ คุณรู้สึกว่าเวทีในความรักที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างจะ toxic มันเจอแต่เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บ คุณคาดหวังไว้เยอะสุดท้ายแล้วคนที่คุณคุยเขาก็ทำกับคุณไว้เจ็บ คุณเลยค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับความรัก เลยอยากอยู่กับตัวเอง อยากจะโฟกัสที่ตัวเองซะส่วนใหญ่ ใครที่เข้ามาคุณให้สถานะเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนที่คุยคุยกันไปก่อน ไปต่อคิวก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะ อ่ะ โอ๊ตขอดูไพ่พลังงาน ราศีหน่อย พลังงานดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเขาอยู่ในราศีอะไรคะ ขอดูไพ่นิดนึง Aries ราศีเมษนะคะ Gemini ราศีมิถุน ธาตุแอร์ค่ะธาตุลมค่ะ มิถุนตุลและกุม คนโสดโอ๊ตให้อีก2ใบ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร และ ลิฟบ้าชาวธาตุตุลราศีตุล birth chart อาจจะอยู่ในที่กล่าวมานะคะ ราศีเมษธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลม มิถุนตุลและกุม แล้วก็ราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลก็เป็นไปได้นะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ โอเคขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิ Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จ้ะ เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาหลายๆท่านแหละแค่อยู่ที่ตัวคุณปรับโฟกัสว่าคุณจะพร้อมที่จะมีความรักไหม True Love ขึ้นนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยที่จะเป็นความรักแท้ของคุณเขาบอกว่าคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่แล้วมักจะอยู่ใกล้ตัวคุณอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินที่มีลัคนาราศี กันย์พฤษภมังกรด้วยก็เป็นไปได้ในเรื่องความรักการภาวนาให้หาเนื้อคู่ของคุณนะคะมันจะดึงดูดความรักโรแมนติกเข้ามาเมื่อคุณโหยหาเมื่อคุณตั้งใจดึงดูดเขาเข้ามาเขาก็วนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วแต่อยู่ที่ตัวคุณจะมีการที่ ตัดสินใจจะคบเขาหรือเปล่าโอ๊ยมองดูแล้วว่าพลังงานของเรื่องของเนื้อคู่ของคุณอ่ะมันเข้ามาหาคุณแล้วแค่ตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครบางคนที่เข้ามาเพราะคุณยังหาไม่ได้เดี๋ยวในเวลาต่อจากนี้คุณจะรู้เองว่าใครคือ true love ของคุณหรือใครเป็นคู่แท้ของคุณหรือใครเป็น soulmate ของคุณคุณจะรับรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองเพราะว่าสัญชาตญาณของคุณเริ่มตื่นรู้แล้ว ดาวพฤหัสมาเล็งกับตัวคุณค่อนข้างชัดเจนว่าคนโสดนะคะก่อนเมษาน่าจะมีการสละโสดได้ชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วสำหรับชาวธาตุดิน ขอดูไพ่ตัวNatural หน่อย Natural Card หน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นยังไงต่อ คำแนะนำสุดท้ายนะคะ การส่องของใครบางคนเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีใครแอบชอบคุณอยู่แล้วคุณก็รับรู้ได้แต่คุณไม่ได้ชอบเขา ขอให้คุณลองเปิดใจดูนะคะ ความรักใหม่ๆ the beginning ใหม่ๆมันจะมีเข้ามาอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าตัวคุณกล้าที่จะลองศึกษาดูใจกับตัวเขาหรือเปล่า ถ้าตอนนี้ความรักมันมีหลายๆคนเข้ามาให้ความสำคัญกับคุณ ให้ความสนใจกับคุณ แต่ตัวคุณยังปิดกั้นอะไรบางอย่าง คุณยังเป็นภูเขาน้ำแข็งอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นเส้นทางตัวเอง ไม่ให้ไปพบเจอความรักที่ดีและความสุข ลองละลายภูเขาน้ำแข็งก้อนนี้ดู แล้วคุณอาจจะพบเจอความรักที่ดีและความสุขที่คุณโหยหามาตลอดทั้งชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ไพ่บอกประมาณเท่านี้ วันนี้ก็ขอให้ชาวธาตุดินทุกๆท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ